เหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญ1บาทนะครับ มานำเสนอ ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 เหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะเริ่มจากเหรียญแรกนะครับ เหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ พ.ศ. 2500 นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นตาแผ่นดิน อักษรด้านบนขอบเหรียญนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับ พ.ศ. 2500 นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ เนี่ยครับลักษณะของเฟืองนะครับ พลิกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ พ.ศ. 2500 นะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เบื้องขวาริมขอบเหรียญนะครับ รัชกาลที่ 9 เหรียญ1บาท พ.ศ. 2500 นะครับ จะเป็นเหรียญที่มีโลหะเงินนะครับ ผสมอยู่ 3% นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 3,143,000 เหรียญนะครับ น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ เหรียญนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 15 บาทถึง 20 บาทนะครับ เหรียญต่อไปเลยนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับ พ.ศ. 2505 นะครับ เป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นตาแผ่นดินนะครับ อักษรนะครับริมขอบเหรียญนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ พ.ศ. 2505 นะครับ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับ1บาทนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตพื้นผิวเหรียญนะครับ ด้านข้างนะครับริมขอบเหรียญนะครับ ลักษณะนะครับพื้นผิวเหรียญเป็นเส้นนะครับ นี่ครับพื้นผิวเดิมนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตนะครับตาแผ่นดินนะครับลวดลายครับ ชัดเจนนะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ พลิกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 แบบปกตินะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ ตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูป รัชกาลที่ 9 นะครับ อักษรริมขอบเหรียญนะครับ ภูมิพล อดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 ลักษณะพื้นผิวนะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ บริเวณนี้ครับพระพักตร์รัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะมีความละเอียดสวยงามคมชัดนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับฉลองพระองค์นะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับไม่ค่อยสึกนะครับ เหรียญ1 บาทพ.ศ. 2505 นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม จำนวนการผลิต 883,086,000 เหรียญนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ก็จะเฟืองนะครับเป็นเฟืองนะครับ เฟืองก็จะมีความหนานะครับก็จะมี ระยะห่างกันนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับพ.ศ. 2505 นะครับ เหรียญนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญ1 บาทครุฑนะครับพ.ศ. 2517 นะครับเป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นเหรียญคิวโปรนิกเกิลนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็เป็น พระครุฑผ่านะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ รัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ1 บาทนะครับ ด้านข้างนะครับขอบเหรียญเป็นฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมาแล้วนะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ก็ปกตินะครับเป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับพระเศียรสลับแบบปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับอักษรริมขอบเหรียญนะครับ ภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ สังเกตพระพักตร์รัชกาลที่ 9 นะครับสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ นี่ครับลักษณะผิวเดิมนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2517 นะครับเป็นเหรียญคิวโปรนิกเกิล พระครุฑผ่านะครับ นี่ครับลักษณะพระครุฑผ่านะครับ ขนาด 25 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7 กรัม จำนวนการผลิต 248,978,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ 248,978,000 เหรียญนะครับเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ แต่ถ้าหากเป็นสนิมเยอะนะครับซื้อเหรียญละ 15 บาทนะครับถ้าเหรียญไม่เป็นสนิมนะครับรับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับพ.ศ. 2520 นะครับ ก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ บริเวณนี้ครับเป็นตัวเลขไทยนะครับเลข1นะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ลักษณะเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญพู่ยาวนะครับ เหรียญพู่ยาวนะครับสังเกตนะครับจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับลักษณะปลายแหลมจะยื่นออกมานะครับ นี่ครับเหรียญพู่ยาวนะครับ เราจะมีจุด3จุดบริเวณนี้นะครับสังเกตนะครับเหรียญพู่ยาวนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับพ.ศ. 2520 นะครับเหรียญพู่ยาวนะครับ ส่วนปลายของพู่นะครับจะมีเส้นเล็กๆแหลมยื่นออกมานะครับส่วนใต้คางเรือหงส์นะครับจะมีจุด3จุดนะครับ ลายที่คอเรือนะครับจะมีความละเอียดคมชัดนะครับ เหรียญพู่ยาวนะครับเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญมีเฟืองนะครับ ส่วนรายละเอียดเหรียญพู่สั้นนะครับ ผมเคยทำคลิปวิดีโอนำเสนอไปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิป เก่าๆนะครับที่ผ่านมาได้เลยนะครับ พลิกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ ก็ปกตินะครับเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ หมุนเวียนนะครับแบบปกตินะครับพระเศียรสลับนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ อักษรด้านข้างริมขอบเหรียญนะครับ ประเทศไทย เบื้องขวาริมขอบเหรียญนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะรูปแบบตัวอักษรนะครับก็จะเป็นหัวกลมนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะมีการยกขอบสูงขึ้นมานะครับ ก็จะมีความนูนสวยงามนะครับสังเกตนะครับเส้นพระเกศานะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ เนี่ยครับสังเกตพระพักตร์นะครับ รายละเอียดนะครับฉลองพระองค์นะครับสวยงามคมชัดนะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับพ.ศ. 2520 นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับขนาด 25 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7 กรัมนะครับเป็นเหรียญคิวโปรนิกเกิลนะครับ ส่วนเหรียญที่นิยมสะสมกันนะครับก็จะเป็นเหรียญพู่สั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดของเหรียญพู่สั้นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่อยากย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะถือโอกาสนะครับนำเสนอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ ปลายของพู่นะครับ ถ้าเป็นพู่สั้นนะครับจะไม่มีส่วนที่แหลมยื่นออกมานะครับสังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับพู่นะครับถ้าเป็นเหรียญพู่สั้นนะครับจะไม่มีส่วนแหลมยื่นออกมาแบบนี้นะครับจะทู่ไปเลยนะครับ นี่นะครับใช้กล้องส่องนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพู่ยาวนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพู่สั้นนะครับจะไม่มีส่วนแหลมยื่นออกมาตรงปลายนะครับ สังเกตนะครับ เหรียญพู่สั้นนะครับจะไม่มีจุด3จุดใต้คอเรือหงส์นะครับ สังเกตนะครับบล็อกหายากนะครับพู่สั้นจะไม่มีจุด3จุดใต้คอเรือหงส์นะครับ ใช้แว่นขยายส่องนะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นเหรียญพู่สั้นจะไม่มีจุด3จุดใต้คอเรือหงส์นะครับ ส่วน บริเวณคอเรือหงส์นะครับ ถ้าเป็นพู่สั้นนะครับลายตานะครับลายตาเรือนะครับ จะห่างกันนะครับ ลายตัดตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณคอเรือหงส์นะครับลายตัดเนี่ยครับ เป็นลายข้าวหลามตัดนะครับถ้าเป็นพู่สั้นนะครับลายตาจะห่างกันนะครับ เหรียญต่อไปเลยนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญ1 บาทหมุนเวียนพ.ศ. 2520 นะครับไม่ว่าจะเป็นพู่ยาวหรือพู่สั้นนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญ1 บาทวัดพระแก้วนะครับพ.ศ. 2525 นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับพ.ศ. 2525 นะครับ อักษรด้านบนริมขอบเหรียญนะครับประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2525 นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นวัดพระแก้วนะครับด้านล่างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ เป็นตัวเลขไทยนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญ1 บาทหมุนเวียนนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนพศที่ผลิตเหรียญนะครับ ให้สังเกตบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับพศที่ผลิตเหรียญนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนกวายุพักตัวเล็กๆนะครับ จะมีตัวเลขไทยนะครับ มีตัวเลขไทยอยู่ด้านใน สังเกตนะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ มีตัวเลข27นะครับ ขยายขึ้นมาอีกนะครับ ด้านใน เป็นตัวเลข27นะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นรูปนกวายุพักตัวเล็กๆนะครับ ด้านในนะครับจะมีตัวเลขไทยนะครับ27นะครับ เป็นโค้ดบอกพศที่ผลิตเหรียญนะครับ เหรียญ1บาทวัดพระแก้วนะครับ เหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่9นะครับ โค้ด27นะครับ จำนวนการผลิต 108,995,000 เหรียญนะครับ ขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 7 กรัม ขอบเหรียญนะครับมีเฟืองนะครับ พลิกเหรียญนะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ก็ปกตินะครับ เป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่9นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ เบื้องซ้ายริมขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ลักษณะของรูปแบบตัวอักษรนะครับ ก็จะเป็น หัวกลมนะครับ ลักษณะตัวอักษรเป็นหัวกลมนะครับ เป็นตัวหนานะครับ เบื้องขวาริมขอบเหรียญนะครับรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาล เหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่9นะครับพ.ศ. 2525 นะครับ โค้ดปี27นะครับจำนวนการผลิต 108,995,000 เหรียญนะครับเหรียญนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เหรียญ1บาทวัดพระแก้วพระเศียรเล็กนะครับเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ วันนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับ เหรียญ1บาทหมุนเวียนรัชกาลที่9นะครับ ก็มีทั้งหมด5เหรียญ5พศนะครับ ผมก็จะพลิกมาด้านพระบรมรูปนะครับให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ทั้ง5เหรียญนะครับลักษณะ จะเป็นรัชกาลที่9นะครับ5เหรียญ5พศนะครับเป็นเหรียญ1บาท หมุนเวียนรัชกาลที่9นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ